รับฟังข่าวต้นชั่วโมงโดยทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีค่ะ อาจารย์และนักศึกษาคณะการแพทย์บูรณาการมทรธัญบุรีนำสองผลงานวิจัยคว้าสามรางวัลในการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรม SIIF สองพันยี่สิบสี่ ณ สาธารณรัฐเกาหลี
อาจารย์และนักศึกษาคณะการแพทย์บูรณาการมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลธัญบุรีนำผลงานวิจัยสองผลงานคว้าสามรางวัลจากการประกวดสิ่งประดิษฐ์และนวัตกรรมในงาน Seoul International Invention Fair สองพันยี่สิบสี่ SIIF สองพันยี่สิบสี่ ซึ่งจัดขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบเจ็ด ถึง สามสิบ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ณ โคเอก สาธารณรัฐเกาหลี โดยผลงานวิจัยที่คว้ารางวัลมีดังนี้ หนึ่ง ผลงานนวัตกรรมครีมกันแดดชะลอวัยจากสารสกัดสาหร่ายองุ่นที่มีสารฟลาโวนอยด์สูงที่กักเก็บอนุภาคทรานเฟอร์โซมสำหรับผิวแพ้ง่ายโดยรองศาสตราจารย์ดอกเตอร์กรวินวิทย์บุญวิสุทธินันท์คว้ารางวัล Gold Prize และ Special Prize และ สอง ผลงานเจลครีมบำรุงรอบดวงตาจากสารสกัดดาวเรืองกักเก็บในไลโปโซมเพื่อต่อต้านริ้วรอยและบำรุงผิวโดยนางสาวจุฑามาศพงนาคินและนางสาวธนวรรณสุวรรณพันธ์คว้ารางวัล Bronze Prize ผู้ที่สนใจสามารถติดตามข้อมูลเพิ่มเติมได้ที่ Facebook คณะการแพทย์บูรณาการมทรธัญบุรี อาทิตยาปกทานังทีมข่าววิทยุราชมงคลธัญบุรีรายงานค่ะ